สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแต่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางบ้านหน้าเมืองหน่อยพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคางัวพี่น้อง แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูก
ลูกแม่
ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง นี่ลูกคนนี้เนาะ
เมนครับ
นี่ลูกคนพี่น้อง ลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูกสองครับประมาณนี้แหละ
งัวลูกสองลูกสองแม่นี่ท้องว่างนี่เนาะ
ว่างครับยัง
แม่ท้องว่างยังบ่อันนั้นพี่น้องแม่มันนี่สูงร้อย ร้อยซ่าเท่าไหร่ความสูง
ถึงครับ
ร้อยซ่าพี่น้องราคาเท่าไหร่
เปิดห้องไว้เท่าเจ็ดครับรถ
ราคาราคาห้องไว้สองหมื่นเจ็ดราคาต่อรองได้เนาะ
ก็ได้
หอยวินเนาะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่พี่น้องเห็นด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาต่อรองเอาพี่น้องนี่แม่ลูกนี่เศร้าเจ็ดเพิ่นว่า นี่พี่น้อง
เออเขากับเขากับเขากับมาสองคน เขามาสองคนไอ้น้องเอาคนละห้าร้อย
แม่ลูก
แล้ว ก็ปัญหาไป
เอาแม่เชือก
บ่บ่
เอาเอาตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปซื้อลามาได้ผมจะเออซื้อลาสุดนึง
ไทยไทยไทย
โอ้ลูกแม่ยังดีพี่น้อง เหลืองครึ่ง สูงร้อยสามสิบ
โมขายดอก
บ่ได้ว่ายิ้มนะบ่ได้ว่ายิ้มเขามันสงสัยนะ
โอ้ลูกลูกแม่ลูกบ่แดง ลูกบ่แดงคือแม่
ไปส่งต่อไปแล้วขายให้จะเมาแล้ว
แม่ลูก เท่าบาทละตู้เมา
ฮะ
ราคาเพิ่น
สามหมื่นปลายผลแล้วครับบัดนี้
โอ้สามหมื่นเนาะ
อ่า
ถามเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบสองครับ
สามหมื่นสองพี่น้อง
ว่าใครให้
เพิ่นว่าสามหมื่นสองเพิ่นเปิดไว้ ลูกเลี้ยง เป็นแม่ลูก
สามหมื่นปลาย
ลูกแรก
ผมยามันหลายตัวแล้ว
งัวในตลาดพี่น้อง
ลูกเมียปัน
ใครกว่า ใครกว่าไอ้ ใครกับ
ลูกเง่าล่ำโตเง่าดีลูกเพิ่น
พวกอาทกใครของแม่บัตรเลยไม่พวกอาทกมันยังเด่น
เป็นลูกแรกว่าล่ะ
ลูกแรกโอ้ยนครตาบอดยังได้ลูกเฮ้ย
ลูกแรกเนาะ
ว่าว่าต่างซักเลี้ยงนะวะ
เพิ่นว่าลูกแรกว่าซั่น
ลูกแรกลูกแรก สามหมื่นสาม ราคาอะไรอยู่
จำไม่ได้แล้ว
อืม
ตัว
เป็นแม่ลูกกันพี่น้องโอ้ลูกแม่เป็นบ่ ลูกแม่ยังดีเนาะ
ลูกแม่ยังดีแม่ประมาณ
โอ้แม่ก็สมล่ะ
แม่นแล้ว
โอ้งัวไทยพี่น้องเป็นตะงามเป็นตะเลี้ยงอยู่หูบ่าจับได้ใบได้
ไปได้
สูงร้อยเศร้าแล้วเนาะ
แม่น
ลูกแดงลูกบักพริกแดงบ่
ลูกแม่แม่ลูกลูกเขาสมดีลูกลูกพริกแดงเด้อ
โอ้ลูกนี่
ลูกพริกแดงเด้อวิมล
ลูกแดงยิ่งครึ่งไหมพี่น้อง
ลูกแดงเจ้าขึ้นกินยาดี
ลูกแม่ยังดี
แม่ก็เสื้อ
เปิดเปิดไว้เศร้าหาวะติ
เจ้าหา
สองหมื่นหาพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้ พร้อมส่งบ่นี่
ความทรงได้อยู่ใกล้ๆสว่างแล้วแถวสว่างนี่
โอ้ส่งส่งร้อยโลลงมานี่เนาะปังร้อยโลลงมานี่เศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อ กินยานี่ว่ามันเครื่องตัดหญ้าพี่น้องพี่น้อง
กินยาดีพ่องัวหน่อยแม่นี่ปล่อยหู
โอ้ยผู้ใดผู้ใดอยากเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อราคาเศร้าหาเพิ่นว่ายังต่อได้ดิ
ลูกแม่ลูกแม่
พร้อมส่งแม่ก็มีลูกแล้วแม่ก็ม่านแล้ว
แม่ท้องแล้ว
แม่ท้องแล้วราคาต่อรองได้ห้อยค่ำนี่เนาะ
แนน
เบอร์โทรเขาเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้อยค่ำทางสว่างนี่เนาะ
ร้อยโลดไปส่งครับโทรมาเลยไปส่งเลยเมื่อนี้
ร้อยโลนี่ส่งฟรีพี่น้องผู้ใดฝ่าฝ่าโทรมาฝ่ามันเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นตะเลียงนึกว่าแม่นี่
ราคาไปต่อได้เศร้าหานี่
บ่ ไปส่งถึงที่เนาะบ่ต้องต่อเนาะ รูปรูปรอพอพัน เค เอฟ เนาะ
ลูกเคเอฟหกแปด
หนาเลื่อนก้นพี่น้อง สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเก้าแปด
สูงร้อยเศร้าแปดพี่น้อง โอ้พอพันไหมแข้งขาดีพี่น้อง เนื้อหนังอายุมันเท่าไหร่ล่ะ
อายุมันปีสองเดือน
ปีสองเดือนลูกเคเอฟหกแปด
เคเอฟหกแปด
มีใบบ่นี่
มีอยู่
ใบมีอยู่เนาะนี่พี่น้องเนื้อหนังมัน ราคาเด้ราคา
ราคาเก้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง
ราคานี่ต่อได้เด้อ
ราคานี่ต่อได้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพอพัน รูปรอพอพันไทยบอกไง นี่พี่น้อง โอ้งามพี่น้องงามงามงาม
มีแรงงาม
หนังหนา รูปรอ ราคาสองหมื่นเจ็ดราคาต่อได้เนาะห่างลิตรเนาะ
ราคานี่ต่อได้เด้อ มาตัวเดียวมันนี่มาตัวเดียวมันนี่
ห้อยลิตรเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดพี่น้อง
เฝ้าโทรเด้อพอพันเด้อ
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อพอพันที่เพิ่นว่า
พอพันพอพัน
มีตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่พี่น้องมีตัวเดียวรอๆเลยมาเลยพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาโหลดห้อยลิตรว่าลิตรพี่น้อง
อะไรสนใจแล้วมากเลย
งัวแม่ลูกพี่น้อง ลูกแม่บ่ล่ะ
ระวังไอ้หักกระแทงเข้าใหม่ครับเดี๋ยวตีขยับกันหน่อย
นี่พี่น้องลูกแม่อย่างดี
แทงเข้าใหม่ตัวนี้ครับ
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันแยกออกจากกันมันย่ามโพดไป ลูกแม่พี่น้อง เรื่องเกี่ยวกันอยู่ เออนี่ ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่ โอ้ลูกเง่าดีพี่น้องลำตัวเง่า ลูกแม่แม่ลูก ลูกแรกเนาะ เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง สูงสูงเท่าไรความสูง ร้อยสามหาเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกเครื่องดำ ประกันแข้งขาเนาะ แข้งขาว่าเป็นอย่างพี่น้องคุณลูกเพิ่น ลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกตัวแม่
แทงเข้าใหม่นะครับแทง
มาหาแม่ไว้ไว้ ราคาเท่าไหร่ละเปิดไว้เท่าไหร่ เปิด สามสิบแปด เพิ่นเปิดไว้สามหมื่นแปดพี่น้อง ราคาต่อเอาเนาะ ราคาต่อรองเลยสามสิบแปดนี่
ส่งนะ
บวกส่งเนาะ
ส่งฟรีร้อยโล
โอ้ร้อยวีร้อยร้อยโลนี่ส่งฟรีพี่น้องราคาสามสิบแปดเพิ่นว่า
ไอ้วนมึงลูก
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะลูกเลย สีแดงทั้งสอง
นี่พี่น้องลูกเมย์ดิ ลูก
หนาดีเรื่องดี
ลูกเหย้าลำตัวเหย้าดี นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองน้ำหอยตีเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่แปดสอง
เจ็ดสี่แปดสองหอยตีทั้งบ้าน
เจริญศิลป์
เจริญศิลป์พี่น้องแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาลดพี่น้องมาสอบถามมาต่อรองเอา นี่ก็แม่ลูกพี่น้อง แม่ลูกแดงๆ พระเจ้า
ที่หาสองร้อย
แม่ลูก แม่ลูกลูก ลูกผูพี่น้อง ลูกผู
นี่ข้างคนบ้านน่ะ วัวตัวนี้ บ่บ่ตัวนั้นละ น้ำสาน่ะ เราอยู่คนน้ำสาน่ะ นั่นละก็อยู่คนบ้านนั่นล่ะ
ลูกผู
โอ้ยห้องห้องก็ซื้อน่ะ เออไฟสองร้อยนะครับ
นี่พี่น้อง
ทำไหน สิบสี่เจ็ดร้อย สิบห้า
เป็นงัวแม่ลูก ลูกผู
มันบุกขางมันสด สิซื้ออยู่บ่สามหมื่นจะว่าให้
แม่ลูก
ไม่น่า
ลูกผู
ไม่น่ามันต้องใส่
เดี๋ยวคนนี้คุยธุระกันด้วยพี่น้องแล้วยังค่อยถามเพิ่นเบิ่งไหม บ่
เขาเศร้าเกียรห้าร้อยหัวหน้า เศร้าเกียรห้าร้อย
แม่ลูกนี่จักบาทล่ะเพิ่นห้องไป สามสิบแปด
ถามว่าให้เท่าไหร่ กล้วยจังนี้
ราคาห้องไว้สามสามหมื่นแปดบ่
จ้าสามหมื่นแปด
โอ้สาม ลูกเถิกสามหมื่นแปดพี่น้อง แม่แม่มันสมหรือไปฮะ แม่ท้องว่างบ่
ก็เริ่มถามจากของเพิ่นเด้อ
โอ้ นี่พี่น้อง ตัวแม่สูงร้อยเกือบร้อยสี่ร้อยสามสิบกว่าอยู่สามสิบแปด
ที่ผู้หลายมองได้อยู่ดอกร้อย
บ่ เนาะ ราคาสามหมื่นแปดราคาต่อรองหน่อยเนาะ ต้องห้อยเล่ด้วยเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เบอร์โทรติดต่อห้องเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
สองแปดสี่ห้า
สองแปดสี่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
ลุงมา
ได้จูงมาบ่โอ้ยตาฟังพี่น้องบอกว่าจะจะแต่หน่อยหลายว่าซั่น เนาะ
บ่คนเล่นสาวตัวน้อย
คนเล่นสาวตัวน้อยเนาะตาเราบ่เห็นหง มาได้จูงมา ขายเบิดแล้วบ่
ว่าได้ขายเลย ว่าได้ขายเลย
ไม่ได้ขายในซื้อต่อละนี่
โอ้ขายเบิดแล้วห้องหอยซักขายเบิดแล้ว
ไปขายหัวหน้า
ขายเบิดแล้วดิ
บ่จัง
ไปจัดมาจัดมา
จัดมาเด้อบัดนี้น้องเด้อ
ห้อยซักพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้ว เพิ่นว่าจะคุยสาวตัวน้อยหลายมันตาบ่เห็นหงว่าซั่น
แม่แล้วนี่
เจ้าผมเอากันพี่น้อง ง้อแม่ลูกง้องาม แม่ลูกของไผล่ะ
ของเงินห้อยแผง
โอ้ห้อยแผง โอ้หลวงพ่อแผงก็ได้ของใหญ่มาถึงเลย เพิ่นห้องหลายไปเลยราคาเพิ่น
ต่อกันอยู่นี่เพิ่นจะได้เศร้ากับแผง
โอ้แม่เดียวนี่บ่
เดี๋ยวพ่อไปไทยผมซื้อแต่ก่อนยังไทย
บ่
โอ้ไทยแล้วไทยอีกก็ได้
ห้อยรวยพี่น้อง พอรวยพอรวย เศร้าบ่รุ่นนี่
นั่นในลูกมันเป็นห้องแม่ลูก
โอ้แม่ลูกนี่เศร้า
สี่สิบ
บ่นึกว่ามันเศร้า
เดี๋ยวนี้เขาต่อแต่แม่เดี๋ยว
โอ้นี่ลูกเพิ่นนี่ เขาจะได้แม่เขาสิแยกแม่ไปพี่น้องถ้าเอาลูกมันพี่น้อง ให้เพิ่นเอาแม่มันซะนี่
เป็นราคาต่อกันได้
นี่เอาลูกมันนี่พี่น้องนี่ หลวงพ่อลูกมันรักบาทนี่ ลูกเศร้าหาพี่น้อง แม่ได้เศร้าดึงเป็นสี่หมื่นเนาะ แต่ว่าลูกมันหางขาวพี่น้อง นี่ลูกมันหางดอกจังหน่อย ลูกหางดอก นี่ เศร้าหาว่าสัน หางดอกหางดอก สองหมื่นหาลูกมัน แม่นี่เศร้าหนึ่งก็เป็นสี่สิบห้าเนาะ ราคาห้อง
ประกันไว้ให้เด้ออันบ่ได้ขาย
แต่ว่าแม่มัน หลังเอ็นนิดหน่อย
เอาเอาขึ้นรถก่อนก็ได้รถจังว่าเอาเงินที่หลัง
ได้ลูกเจ้าตัวหลวงพ่อ
ลูกสอง
ลูกสอง
สามค่าทองอยู่
โอ้แม่เพิ่นก็มีลูกเหรอ
แม่มีลูกอีกครับ
โคมนี่เท่าไหร่โคมโคมเท่าไหร่
เอาไปเท่าไรแล้วเอาพี่กันไก่กำไรจะพันเนี่ย
กำไรเพิ่นพันหนึ่งเพิ่นว่า
ห้าพันไปบ่
นี่พี่น้อง
ขาดสามพัน
แม่ลูกเดี๋ยวเพิ่นคุยราคากันดู
พระเจ้า
ให้เพิ่นคุยกันเรียบร้อยก็นำมาเบิ่งใหม่พี่น้องแล้วเพิ่นซื้อกันอยู่ เดี๋ยวเพิ่นต่อรองราคากันอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะ
ลูกสาวเพิ่นครับ
ลูกสาวราคาเท่าไหร่ลูกสาวเพิ่นนี่
อยากได้สิบแปดครับ
หมื่นแปด
ห้องห้องสิบแปด
ห้องสิบแปดไว้ลูกสาวเพิ่นอันนี้แม่เพิ่นเนาะ
แม่เพิ่นห้องเศร้าหา
แม่นี่เสาหาเพิ่นมีทองเอาไปนี่ สมแล้วเนาะ แม่น่ะสิบห้าบ่ เศร้าหาโอ้เศร้าหาประมาณสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อเศร้าหาเด้อ นี่พี่น้อง แม่มันเศร้าหาเพิ่นว่า แต่ว่าท้องว่างหรือสมสมเรียบร้อยเนาะ
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสมแล้ว
โอ้เพิ่นว่าสมก็มันก็ใสเนาะมันเกี่ยงอยู่คืองัว
สมแล้ว
คืองัวสมอยู่พี่น้องราคาสองหมื่นห้า
ต่อรองได้
มันเคยได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกสามตัวครับ
ลูกสามราคาเศร้าหาราคาต่อรองเลยเนาะ
ได้ได้ได้
อันนี้แม่สาวเท่าไหร่ก็
แม่สาวเอิ้นสิบแปดครับ
สิบแปดพี่น้องอันนี้ก็แม่สาวคือกัน
แม่สาวกัน
นี่ก็แม่สาวพี่น้อง
เอิ้นสาวหาครับตัวนี้
โอ้แม่นี่เศร้าหาหัวหลุนเล่เนาะ
เล่ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะแม่เพิ่น
ไม่กับเม็ดสี่หมดแล้วครับ
ร้อยสี่สิบตี
ร้อยสี่ร้อยสี่
ร้อยสี่พี่น้อง
แม่ก็ร้อยสี่ขึ้น
ร้อยสี่ ร้อยสี่เครื่องแดงพี่น้องงัวเล่งัวเล่ซ้ายขุนซ้ายเนื้อ ราคาเศร้า
สหาครับ
ราคาสองหมื่นห้าราคาต่อรองได้พี่น้อง เป็นงัวเล่ราคาเศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยแก่พี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามแปดห้า
สามแปดห้า
หกห้าเจ็ดห้า
หกห้าเจ็ดห้าห้อยแก่ทางอันน้องเบนเนาะมีสามตัวพี่น้องมาเลือกเอา จะได้ตัวได้ก็เลือกเอาเลยพี่น้องเด้อ พร้อมส่งเนาะ
ครับครับ
พร้อมส่งพี่น้องพร้อมส่ง
เลยครับ
ห้อยห้อยเฟื่องมีอันมีงัวอยู่
ฮ่องกงครับ
โอ้ไฟไหม้หางมัน
ครับผม
นี่พี่น้อง
ไฟยุ่งกันยุ่งให้
ต่างไฟกันยุ่งลงไหม้หางเพิ่นว่าพี่น้อง แม่นางน้อย ราคาเท่าไหร่แม่นางเฮา
สิบแปดครับ
หมื่นแปดเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องเพิ่นว่าราคา
ต่อรองได้ครับ
สิบแปดราคานี่ต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่งเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีส่งฟรีพี่น้องฮอด
ร้อยโลส่งฟรีอยู่
ร้อยโล ห้อยเฟื่องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าบัตรมงมันสิขายจากเท่าไหร่
สามแน่นอน
โอ้หวยง้อเถอะพี่น้อง
ก็บอกขายแล้วหลายเบาบาง
อืม
เบาก็ได้
เศร้าสามบ่ บ่ขายไปเลยเนาะ เพิ่นว่าเศร้าสามอะ เพิ่นก็บอกใส่เศร้าสามสิต่ออีกอยู่ โอ้ยจักสิว่าจังได๋บาดนี้ เศร้าสามสิมาต่ออีกอยู่ ฮะ
หัวเศร้าเจ็ด
บ่
เขาบอกอยู่เด็ดนี่
บ่สิมาให้เศร้าสามว่าสิต่ออีกอยู่
พวกเราเหรียญ
ก็บ่แน่นี่แหละก็จะไปต่อกันเจ้าอยู่
เนาะ
เนาะ
เบิ่งเอาดูพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
เอิ้นมากกันนะ
ไปห้องเจ้าของเพิ่นมากคือดีๆดู
คือแล้วเนาะแม่นว่าเหรอ
อืม
เขาบ่เว้าเหรียญเศร้าสามเศร้าสอง
เนาะ เพิ่นว่าเศร้าสามมา
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่วะ
เนาะมันสิเศร้าสามได้ยังไงบัด
ยังมาบอกพ่อแล้วเดี๋ยว
ตายเลย
เขาเศร้าสาม
ว่าบ่ได้งัวนี่
โอ้ย ไอ้แม่เจ้าเจ้าสิขายอยู่บ่เศร้าสาม
โอ้ยบ่ขาย
พันดิ
บ่ได้ขายก็สิเลี้ยงไป
บ่ขาย
จะหอวิมลนี่ล่ะจะขายงัวเจ้าสาม
เออ เศร้าสามมาสั่นโอ้ยพี่น้องเนาะ
บ้านบ่คุ้มนี่แหละ
เนาะเอาไว้ถ้าคากินเนาะ
บ่แม่นงัวดำมันงัวเขียวเด้อ
หัวเขียวบ่แล้วนี่ โอ้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่บ่ลูกผู้
เขียว
ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกงัว
ลูกแรกแม่นี่สูงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่ขึ้น
ร้อยสี่พุ่นบ่
ร้อยสี่พุ่น
ร้อยสี่เนาะพุ่นว่า
ร้อยสี่พุ่นละ
ร้อย
ร้อย
ร้อยสี่มันเที่ยง
เพียงข้อเจ้าพอดีเนาะ เป็นงัวลูกแรกแม่มันนี่ให้ได้สมหรอกเนาะมันลูกยังหน่อยอยู่
บ่บ่บ่
พี่น้องเป็นงัว เครื่องจังสิล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อสี
สามสาม
ราคาสามพันสามหมื่นสามพัน แม่ลูกลูกแม่อย่างดี ราคานี่ส่งร้อยโลเลยนะ ส่งฮอดร้อยโลอยู่บ่ ราคานี่ส่งฮอดร้อยโลเลยเนาะ ร้อยโลลงมาส่งฟรี แม่นบ่
เออร้อยโลลงมา
โอ้ร้อยโลขึ้นลงมานี่ฟรีเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาสามสามสิบสาม
สามสาม
สามหมื่นสามพันราคาต่อรองเลย
สาม สาม
ห้อยนั่นเนาะ เบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
ศูนย์แปดสามหนึ่ง
ศูนย์แปดสามหนึ่งห้อยนั่นบ้านน้องยังสิ้น
หนองหลวง
น้องหลวงเนาะใกล้ๆกับน้องยังสิ้นเนาะ
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ใกล้ๆกันกับบ้านน้องยังสิ้น
อยู่บ้านน้องสิง
บ้านหน้าอยู่บ้านน้องน้องยังสิ้นเนาะแต่บ้านอยู่น้องหลวงพี่น้อง ผู้ใดสนใจเดี๋ยวโทรไปต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าร้อยโลลงมานี่ส่งฮอดเฮือนพุ่นเด้ ว่าเสือก ยังเอวกันอยู่พี่น้อง
เงียนเงียน ลำปีกับลำปี
โอ้ยต่อว่ากัน แบบคนโหดเลย สองถอนต่อว่ากันพี่น้อง ว่าเพื่อนต่อถึงบ่ยอม โอ้ยตายซื่อ หกทึก นี่นะพี่น้อง โอ้ยแล้วละบาดนี่ตายแล้วนี้ละบาดน้ำแม่น้ำแม่เจ้าจะปล่อย ผู้เฒ่าตองว่ากันพี่น้อง
มาเอามาเอ็มร้อย
ขายบ่ได้แล้วก็ยอมเนาะ
ของในจริง
เอามาเอ็มร้อยนั่น
ห้อยแหลมพี่น้อง พอพันจะไปเฮ็ดเป็นแห้งไร มันเจียวเจ้าได้
มันหัวมันสิมันหัว
โอ้ลูกพอพันลูกบางยังล่ะ ลูกพอมันบางยัง
ห่วย สมโตสมโต
พอบ้านๆเนาะ แต่มันรูปรอเนาะ
ลูกรอ
สูงเท่าใดความสูงเพิ่น
มันยังหน่อยนะความสูงก็สิร้อย ประมาณ
ร้อยเศร้าบ่
เศร้าขึ้นเศร้าขึ้นเศร้าหา
เศร้าหาเนาะ
เนาะมันยังหน่อยอยู่
แต่ว่า
ยังหน่อย
เป็นงัวผูพี่น้อง ราคาห้องไว้เท่าไหร่
เศร้าหก
ราคาสองหมื่นหก
บ่รับส่งทั่วประเทศทั่วประเทศไทยบ่ได้บ่
บ่เอาเศร้าทรงเหรอเนาะ
ส่งอยู่รอเฮานี่
โอ้ทรงโดยแถวพังโคนสว่างเลยเนาะ
ครับครับ
ตามร้อยลูกลงไม้เนาะ
ตามร้อยโลลงมา
ราคาเศร้า
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
ผู้ใดสนใจเดี๋ยวโทรมาแล้วเนาะมีตัวเดียวนี่บ่
ครับเดี๋ยวตัวเดียวนี่
เดี๋ยวตัวเดียวห้อยแหลมเนาะห้อยแหลมพี่น้องห้อยแหลมเบอร์โทรติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองเก้า สองเก้าแปดโอ้สอง ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
สองเก้าสี่เจ็ด
สองเก้าสี่เจ็ดห้อยแหลมบ้านเสี่ยง
บ้านเสี่ยง
บ้านเสี่ยงพี่น้องบ้านเสี่ยงพังโคนด้วยพี่น้องเด้อ รูปรอพอพันพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหาห้อยแหลม ห้อยแหลมโทรด่วนเลยพี่น้อง